สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อปีที่สาม ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีแห่งการเป็นพยาน ซึ่งเราก็มาจนถึงปลายปีแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อที่สำคัญที่สุดถ้าจะเกิดผลในชีวิตคริสเตียนก็คือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ ซึ่งเกือบจบแล้วนะครับ เราจะเรียนวันนี้เราจะเรียนกันในโรมบทที่แปดข้อเก้าถึงสิบเอ็ดด้วยกัน ก่อนที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้าผมอยากให้เราใช้เวลานี้อธิษฐาน คุณพ่อครับเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอใช้เวลานี้เรียนพระคำเราขอรับพระคำเป็นอาหารแข็งไม่เพียงแต่เรียนรู้ครับแต่จะเชื่อฟังและสอนคนอื่นต่อไป ขอพระวิญญาณเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระขณะที่เราตั้งพ่อไว้ตรงหน้า เราแน่ใจว่าเราได้รับบำเหน็จไม่มีใครขาดพระพร และแท้ที่จริงแล้วเราได้รับพระพรทุกประการเรียบร้อยขอให้พระพรทั้งหมดที่อยู่ในสวรรคสถานไหลออกมาสำแดงออกมาในโลกกายภาพ ไม่ว่าพี่น้องท่านใดเข้ามามีความจำเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอพระวิญญาณเคลื่อนไหวทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดการหายโรคทำให้เกิดการบำบัดปลดปล่อยทำให้เกิดอิสระทำให้เกิดเสรีภาพเพราะว่าพระวิญญาณอยู่ที่ไหนเสรีภาพอยู่ที่นั่นและเราเป่าประกาศว่าพระวิญญาณอยู่ที่นี่และพระวิญญาณกำลังล้นไหลออกมาที่นี่แต่ต้องสัมผัสและทำให้เกิดเสรีภาพขอบคุณคุณพ่อครับจะไม่มีใครเหมือนเดิมเลย ทุกคนจะก้าวไปอีกหนึ่งพระสิริจะก้าวไปอีกหนึ่งเสรีภาพ <coughs> จะมีการทะลุทะลวงเกิดขึ้น ขอบคุณพ่อครับในนามพระเยซูอาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันแต่ว่าก่อนที่จะไปข้อพระคัมภีร์ประจำวันนั้นผมอยากจะสรุปสั้นๆก็คือว่าเราที่เป็นคริสเตียนเราได้รับการเจิมแล้วโอเคด้วยของแท้ก็คือพระวิญญาณไม่ใช่น้ำมันซึ่งเป็นสัญลักษณ์ แล้วก็เราได้รับการเจิมด้วยพระวิญญาณอย่างไม่จำกัดและการเจิมดำรงอยู่การเจิมไม่ได้มากขึ้นหรือน้อยลงอย่างที่หลายคนเข้าใจผิดกันทั่วโลกโอเคการเจิมดำรงอยู่เราจริงๆแล้วได้รับการเจิมด้วยพระวิญญาณอย่างไม่จำกัดและได้รับตั้งแต่เมื่อเราเชื่อการเจิมเนี่ยก็คือพระวิญญาณอยู่ในวิญญาณของเรายืนยันว่าเป็นลูกเป็นเรื่องของการบังเกิดใหม่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรอดนี่เป็นสาเหตุที่ พระคัมภีร์เรียกว่าบ่อน้ำแห่งความรอดพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์บอกว่าผู้ที่น้ำที่พระองค์จะให้นั้นจะพุ่งขึ้นเป็นบ่อน้ำพุพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ฉะนั้นพี่น้องเห็นยังถึงแม้เราจะได้รับพระวิญญาณอย่างไม่จำกัดก็ตามแต่ว่ามาครั้งแรกในรูปแบบของน้ำพุครับซึ่งไหลพุ่งมาในวิญญาณของเรา แต่ว่าพี่น้องที่รักถ้าเราจะเกิดผลนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเจิมแต่ขึ้นอยู่กับการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ และการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณนั้นไม่ใช่หน้าที่ของพระเจ้าแต่เป็นหน้าที่ของเรา เอเฟซัสบทที่ห้าข้อสิบแปดบอกว่าและอย่าเมาเหล้าองุ่นซึ่งจะทำให้เสียคนแต่จงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณพี่น้องเห็นไหมครับคำว่าจงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเนี่ย บอกอย่างชัดเจนว่าคนที่ทำคือเราพระเจ้าสั่งให้เราทำซึ่งหมายถึงว่าเราต้องทำได้ ซึ่งหมายถึงว่านั่นคือน้ำพระทัยซึ่งหมายถึงว่ามีพระคุณจัดเตรียมไว้สำหรับเราเรียบร้อยซึ่งหมายถึงว่าถ้าไม่ทำก็คือทำบาป ซึ่งพี่น้องที่รัก คำว่าจงเต็มเปี่ยมเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเนี่ยจริงๆในรูปแบบภาษากรีกไวยากรณ์เนี่ยหมายถึงว่าอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาซึ่งหมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องมีการรอคอย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระเจ้าขึ้นอยู่กับเราเพราะว่าส่วนของพระเจ้าพระเจ้าได้ทำหมดแล้ว แล้วถามว่าวิธีวิธีก็คือพูดภาษาแปลกไว้เป็นไม่ได้ว่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้ผมจะชี้ให้ดูจากพระคัมภีร์ว่าพระคัมภีร์กล่าวครั้งแล้วครั้งเล่าว่าเมื่อคนของพระเจ้าเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเขาพูดภาษาแปลกเอาล่ะฉะนั้นอย่าลืมนะว่าในพันธสัญญาใหม่การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่หน้าที่ของพระเจ้าเพราะว่า เกมมันเปลี่ยนพระวิญญาณพระเยซูคริสต์ได้ตายถูกฝังและเป็นขึ้นแล้วทำทำให้วิญญาณของเราสะอาด พอวิญญาณเราสะอาดก็เลยวิญญาณของเราบรรจุพระวิญญาณได้พอวิญญาณของเราบรรจุพระวิญญาณได้พระเจ้าก็มอบหมายหน้าที่ของการที่ทำให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณไว้กับเรา พี่น้องที่รักแท้ที่จริงแล้วคริสเตียนทุกคนมีพระวิญญาณเต็มล้นอยู่ในวิญญาณของเขาฉะนั้นเมื่อพระคัมภีร์บอกว่าเต็มล้นด้วยพระวิญญาณพระคัมภีร์กำลังหมายถึงทำให้พระวิญญาณเต็มล้นในร่างกายจิตใจแล้วไหลออกมาข้างนอก ตัวอย่างของพระคัมภีร์ก็คือพระเยซูโอเคคนที่มาแตะผู้หญิงแอบมาแตะหายโรคพระเยซูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใคร หรือแม้กระทั่งเปโตรเงาของเขารักษาโรคขับผี ผ้ากันเปื้อนผ้าเช็ดหน้าของเปาโลขับผีรักษาโรคได้ทั้งหมดเป็นเพราะว่าคนเหล่านี้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ และพระวิญญาณคือพระเจ้าเต็มล้นด้วยพระวิญญาณคือเต็มล้นด้วยพระเจ้า คือเต็มล้นด้วยความสามารถเหนือธรรมชาติเอาล่ะให้เรามาดูพระคำของพระเจ้ากัน พี่น้องที่รักดูนะหัวข้อข้างบนน่ะหัวข้อย่อยวันนี้ก็คือว่าปัจจุบันนี้ การเสริมกำลังเกิดขึ้นภายในโดยพระวิญญาณ คือการเสริมกำลังของคริสเตียนนั้นการช่วยเหลือของคริสเตียนนั้น ไม่ได้มาจากภายนอกเป็นเหมือนกับที่ผู้ชายคนหนึ่งที่ปลูกพืชเอาไว้ในขวดแก้วแล้วปิด เป็นระบบนิเวศแบบปิดคือสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองเพราะว่าพระวิญญาณคือพระเจ้าและพระวิญญาณเข้ามาอยู่ในเรา พี่น้องที่รักเมื่อเปาโลพูดในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสามขณะที่ท่านติดคุกเนื่องจากการประกาศพระกิตติคุณท่านบอกว่า ข้าพเจ้าเผชิญหรือผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังซึ่งพระองค์ในที่นี้คือพระเยซูคริสต์เมื่อเปาโลพูดอย่างนี้เปาโลไม่ได้หมายถึงพระเยซูคริสต์ผู้อยู่ข้างนอก เปาโลหมายถึงพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในเขาโอเคโดยผ่านทางพระวิญญาณเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เรามาดูในโรมบทที่แปดซึ่งผมอ้างหลายครั้งแต่หลายครั้งไม่ได้ให้ดูแต่วันนี้ผมจะให้ดูข้อสิบกับสิบเอ็ดผมให้ผมอยากให้เราดูข้อข้างล่างข้อเก้าก่อนบอกว่าถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่านแล้วท่านก็ไม่อยู่ในเนื้อหนังแต่อยู่ในพระวิญญาณ ผู้ใดไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์ผู้นั้นก็ไม่เป็นของพระองค์พี่น้องเห็นไหมครับหลักการชัดเจนก็คือว่า ถ้าพระวิญญาณสถิตในเราแล้วจริงๆเป็นอย่างนั้นเราเป็นวิหารของพระวิญญาณเราไม่อยู่ในเนื้อหนังแต่อยู่ในพระวิญญาณพูดง่ายๆคือถ้าพระวิญญาณอยู่ในเราเราไม่ได้อยู่ในเนื้อหนัง เราอยู่ในพระวิญญาณความหมายคือถ้าพระวิญญาณอยู่ในเรานั้นเราไม่ได้เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาเราไม่ได้เป็นแค่คนที่อยู่ในเนื้อหนังแต่เราเป็นคนที่อยู่ในพระวิญญาณ โอเคแล้วพระคัมภีร์พูดชัดเจนว่าผู้ใดไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์ผู้นั้นไม่เป็นของพระองค์พูดง่ายๆคือไม่สามารถมีคริสเตียนคนไหนที่ที่ไม่มีพระวิญญาณใครจะเป็นคริสเตียนได้คนนั้นต้องมีพระวิญญาณ และนี่เป็นสาเหตุที่ <coughs> ผมได้อธิบายแล้วในพระธรรมกิจการเมื่อสาวกไปแล้ววางมือ เพื่อให้ได้รับพระวิญญาณจริงๆแล้วไม่ได้หมายถึงพวกเขาไม่ได้มีพระวิญญาณพวกเขามีแต่ไม่ได้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ โอเคแล้วนี่เป็นสาเหตุที่พวกเปโตรเปาโลยอห์นวางมือ ที่บอกว่าให้ได้รับพระวิญญาณคือให้ได้รับจนเต็มล้นจริงๆแล้วพวกเขามีพระวิญญาณอยู่แล้วเพราะพวกเขาเชื่อในพระเยซูคริสต์ตามหลักการของพระเจ้าพี่น้องจำเป็นต้องรู้ว่าพระคัมภีร์นั้นเป็นเรื่องของตรงนี้นิดตรงนี้หน่อยฉะนั้นการที่จะตีความเราจะต้องดูทั้งหมด โอเคพระคัมภีร์ทั้งเล่มเป็นบริบทของพระคัมภีร์แต่ละข้อและพระคัมภีร์ขัดกันไม่ได้ฉะนั้นถ้าคนเหล่านั้นได้เชื่อพระเยซูคริสต์โอเคผมหมายถึงพี่น้องที่สมาเรีย เอ่อ ครับฉะนั้นมันไม่สามารถมีเหตุผลอื่นก็คือเขามีพระวิญญาณแล้วเพียงแต่ว่าเขายังไม่ไม่ได้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ โอเคแล้วก็สำหรับสาวกยุคแรก เขาถือว่าการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเป็นเรื่องใหญ่แล้วควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่เชื่อ นี่เป็นสาเหตุที่เมื่อ อัครทูตที่กรุงเยรูซาเล็มรู้ว่าคนที่สมาเรียซึ่งเป็นลูกครึ่งยิว เชื่อพระเยซูคริสต์เนี่ยเขาส่งเปโตรกับยอห์นมือดีไปเลยแล้วคนเหล่านี้ไปถึงก็วางมือเพื่อให้คนเหล่านั้นเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ เมื่อเปาโลเจอพี่น้องที่เอเฟซัสเขาก็ถามทันทีว่าเมื่อเชื่อได้รับพระวิญญาณหรือยังพี่น้องเห็นยังแสดงว่าการได้รับพระวิญญาณหรือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณนั้นควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่เชื่อและเปาโลก็มีประสบการณ์แบบนี้ครับ เมื่อพระเจ้าพระเยซูใช้อานาเนียมาบอกเลยว่าให้วางมือเพื่อให้มาเพื่อจะทำให้เปาโลเนี่ยหายตาบอดและเต็มล้นด้วยพระวิญญาณพี่น้องเห็นยังฉะนั้นสำหรับสาวกอัครทูตยุคแรกการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอด และแท้จริงแล้วมันเกี่ยวข้องกับทุกอย่างในชีวิตคริสเตียนเช่นการที่จะมีความเชื่อหนักแน่นมั่นคงถูกข่มเหงและไม่เลิกเชื่อไม่ถูกหลอก การที่ผู้รับใช้ของพระเจ้าจะเต็มไปด้วยฤทธิ์ความรักการรู้จักบังคับตนการที่เราจะเต็มไปด้วยการพักผ่อนการที่จะทำให้เกิดการฟื้นฟูการที่จะทำให้เกิดหมายสำคัญการอัศจรรย์ต่างๆทั้งหมดล้วนขึ้นอยู่กับประสบการณ์นี้เพียงอย่างเดียว พระเยซูบอกให้พวกอัครทูต ยุคแรกรอแค่สิ่งนี้ฉะนั้นถ้าใครก็บอกใครก็ตามที่มาบอกว่าเออต้องมีประสบการณ์อื่นนอกจากอันนี้คือเขากำลังดูถูกพระวิญญาณไม่จริง โอเคพระเยซูบอกให้อัครทูตรอแค่ประสบการณ์นี้แล้วเมื่อเขามีหลังจากนั้นไม่มีการรออีกพวกเขาก็ออกไปแล้วพลิกโลกแล้วทำจนคนเรียก ผู้ที่เชื่อว่าคริสเตียนซึ่งหมายถึงเหมือนพระเยซูคริสต์มีฤทธิ์เดชมีฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจเหมือนกันพี่น้องเข้าใจไหมครับฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้ว่าสิ่งเดียวและประสบการณ์เดียวที่จำเป็นสำหรับเราเพื่อจะเกิดผลคือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณและเมื่อเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเรามีฤทธิ์อำนาจและมีทุกอย่างที่จำเป็นเรียบร้อยเอาละดูต่อไปเอาละให้เราดูข้อสิบข้างบนบอกว่าและถ้าพระคริสต์อยู่ในท่านทั้งหลายแล้วถึงแม้ว่าร่างกายของท่านจะตายเนื่องจากบาปแต่วิญญาณของท่านก็จะดำรงอยู่เนื่องจากความชอบธรรมพี่น้องเห็นยังและถ้าพระคริสต์อยู่ในท่านทั้งหลายเนี่ยคำว่าพระคริสต์อยู่ในเราเนี่ยพี่น้องเห็นยังพระคริสต์ที่ว่าคือพระวิญญาณหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบเจ็ดบอกว่าผู้ที่ผูกพันกับองค์องค์พระผู้เป็นเจ้าหมายถึงพระเยซูคริสต์ก็เป็นวิญญาณเดียวกันพี่น้องเห็นยังในตอนนี้ในบริบทบอกถ้าพระคริสต์อยู่ในท่านทั้งหลายแล้วซึ่งหมายถึงพระวิญญาณพี่น้องเห็นยังถึงแม้ว่าร่างกายท่านจะตายไปเนื่องจากบาปคือ น่าจะเป็นประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับอาอาดัมกับพระเยซูคริสต์คือถึงแม้ว่าร่างกายของเราจะตายเนื่องจากบาปของอาดัม โรมบทที่สามข้อยี่สิบสามบอกเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายถึงแม้ว่าร่างกายจะต้องตายเนื่องจากบาปแต่วิญญาณของเราจะดำรงชีวิตอยู่เนื่องจากความชอบธรรมไม่ใช่ความชอบธรรมของเราความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์เนื่องจากความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์เราเชื่อในพระองค์วิญญาณของเรามีชีวิตอยู่ให้ผมได้ยินเราพูดว่าพี่น้องเห็นยังวิญญาณของเราที่เคยตายเนื่องจากอาดัมโอเคทำบาปเมื่ออาดัมทำบาปปุ๊บส่วนแรกของมนุษย์เลยที่ตายก็คือวิญญาณตายแปลว่าแยกขาดก็คือวิญญาณมนุษย์แยกขาดจากพระเจ้าผู้เป็นแหล่งชีวิตก็คือตายแต่พี่น้องเห็นยังเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์เนื่องจากการเชื่อฟังของพระเยซูคริสต์เนื่องจากความชอบธรรมของพระองค์ปัจจุบันนี้วิญญาณของเรามีชีวิตอ่าวิญญาณของเรากลับมาต่อติดที่พระเจ้านั่นเป็นสาเหตุที่ วิญญาณของเราสมบูรณ์ฮีบรูบทที่สิบสองข้อยี่สิบสามบอกว่าวิญญาณของคนชอบธรรมซึ่งถึงซึ่งความสมบูรณ์แล้วเรานี่แหละเนื่องจากความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์เรากลายเป็นคนชอบธรรมแล้ววิญญาณของเราสมบูรณ์ทันทีที่เราเชื่อพระเยซูคริสต์วิญญาณของเราสมบูรณ์เรียบร้อยไม่มีอะไรต้องพัฒนาอีกพื้นที่เดียวที่ต้องพัฒนาก็คือความคิดจิตใจที่จำเป็นต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ดูต่อไปข้อสิบเอ็ด ถ้าเพราะถ้าพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากตายสถิตอยู่ในท่านทั้งหลายพี่น้องเห็นยังในตอนนี้บอกว่าพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายพูดง่ายคือพระวิญญาณของพระบิดาผู้ทรงทำให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายสถิตอยู่ในท่านทั้งหลายเห็นยังพระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วนั้นคือพระบิดาผู้ทรงให้พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายแล้วนั้นจะทรงให้ชีวิต แก่ร่างกายซึ่งต้องตายท่านฟังนะครับนี่เป็นฉบับที่แปลถูกต้องคนที่สร้างใหม่ไม่ใช่แบบเหมือนกับจะชุบให้เป็นขึ้นจากความตายไม่ใช่ครับพระคัมภีร์ตอนนี้ไม่ได้พูดถึงอันนั้นแต่พูดถึงการให้ชีวิตแก่ร่างกายซึ่งต้องตายคือเนื่องจากบาปของอาดัมนั้นร่างกายนี้ในที่สุดแล้วจะต้องตายแต่เมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์โอเคพระวิญญาณที่พระเจ้าให้เนี่ยก็คือพระวิญญาณที่ชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตายนั่นคือพระวิญญาณที่มีฤทธานุภาพมหาศาลปัจจุบันนี้อยู่ในเราเพื่อจะให้ชีวิตแก่ร่างกายซึ่งต้องตายพี่น้องยังพระวิญญาณอยู่ในชีวิตของเราเพื่อให้ชีวิตแก่ร่างกายพงมาเพื่อทำลายความตายพงมาเพื่อจะทำลายความเสื่อมความแก่ แต่เราจำเป็นต้องเข้าใจเรื่องนี้ครับพี่น้องเห็นยังจริงๆแล้วโรมบทที่แปดเนี่ยต้นต้นบทเนี่ยบอกไปว่าข้อสองบอกว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากกฎแห่งบาปและความตายกฎแห่งบาปและความตายซึ่งเกิดขึ้นจากการทำบาปมีความตายความเสื่อมโรคภัยไข้เจ็บความยากจนปัจจุบันนี้กฎต่างๆเหล่านี้โอเคกฎของพระกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตทำให้เราพ้นจากกฎนี้พูดง่ายๆคือกฎแห่งบาปและความตายนั้นมันเหมือนกับกฎแรงดึงดูดของโลกที่ทุกอย่างจะต้องตกโอเคแต่กฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตเป็นเหมือนกฎแรงหนีศูนย์ที่วัตถุเมื่อวิ่งที่ความเร็วระดับหนึ่งเช่นเครื่องบินนั้นจะไม่ไม่อยู่ภายใต้กฎของกฎแรงดึงดูดและปัจจุบันนี้เราอยู่ในกฎแรงเหนือศูนย์ฝ่ายวิญญาณคือกฎของพระวิญญาณและทำให้กฎของความตายกฎของความบาปไม่มีผลต่อชีวิตของเราจงจำข้อนี้จงเข้าใจความจริงข้อนี้พระวิญญาณอยู่ในเราเพื่อจะปลดปล่อยชีวิตโอเคพงทำลายความตายถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บมีความเสื่อมมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องจงเชื่อพระวิญญาณของพระเจ้ากำลังปลดปล่อยชีวิตพงกำลังให้ชีวิตแก่ร่างกายซึ่งต้องตายฟังนะครับตรงนี้หลายฉบับแปลแปลผิดว่าพงจะชุบชีวิตไม่ครับตรงนี้ไม่ได้แปลว่าชุบชีวิตตรงนี้แปลว่าให้ชีวิตโอเคแล้วตรงนี้ที่บอกว่าร่างกายซึ่งต้องตายไม่ได้หมายถึงร่างกายซึ่งตายแล้ว เราเข้าใจครับซึ่งถ้าเราดูในบริบทบริบทจะรู้ว่ามันสมเหตุสมผลไงเพราะว่าข้อสิบบอกร่างกายโอเคต้องตายเนื่องจากบาปจงจำไว้ว่าปัจจุบันนี้พระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในเราเพื่อ โอเคเพื่อจะให้ชีวิตกับเราฉะนั้นจะเข้าใจความจริงข้อนี้เมื่อคุณเข้าใจความจริงข้อนี้คุณจะไม่ป่วย โอเคพระวิญญาณกำลังให้ชีวิตพระองค์พระองค์เข้ามาเพื่อจะซ่อมบำรุงดูแลคุณเพราะคุณเป็นทรัพย์สินของพระองค์ต่อไปบอกว่า โดยพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงสถิตอยู่ในท่านพี่น้องอย่างปัจจุบันเนี่ยพระเยซูคริสต์อยู่กับเราอยู่ในเราผ่านทางพระวิญญาณแล้วพระวิญญาณองค์นี้เป็นองค์ที่เจ๋ง ก็คือองค์ที่ชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตายฉะนั้นฤทธานุภาพที่ใหญ่ที่สุดของการชุบ คนให้เป็นจากความตายนั้นอยู่ในเราไม่ใช่แค่จะชุบเราในวันสุดท้ายแต่ปัจจุบันนี้ให้ชีวิตแก่ร่างกายของเราฉะนั้นต้องเข้าใจความจริงข้อนี้ เข้าใจว่าปัจจุบันนี้การเสริมกำลังโอเคการรักษาต่างๆมีอยู่ในเราการช่วยเหลือปัจจุบันเนี่ยไม่ได้อยู่ภายนอกแต่อยู่ในเราจงทำงานร่วมกันกับพระวิญญาณ โอเคจงเรียนรู้ที่จะทำให้พระวิญญาณไม่เพียงแต่เต็มล้นอยู่ที่ร่างกายอ่าไม่เพียงแต่เต็มล้นที่วิญญาณแต่เต็มล้นที่ร่างกายเพราะจริงๆแล้วร่างกายก็เป็นของพระองค์พระองค์ได้ไถ่เราเรียบร้อยจงพูดภาษาแปลกจงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณแล้วเห็นพระวิญญาณทำลายความตายทั้งหมดและปลดปล่อยชีวิตให้ผมได้ยินและพูดว่าพี่น้องที่รักถ้าโมเสสอายุมากก็ยังมีกำลังถ้าคาเล็บอายุมากจะมีกำลังแล้วพวกเขาอยู่ในพันธสัญญาเดิมเราซึ่งอยู่ในพันธสัญญาใหม่ซึ่งดีกว่าควรจะเหนือกว่าพวกเขาความตายโอเคไม่ควรมีผลอะไรในชีวิตของเราครับจงดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจอันนี้โอเคนี่เป็นสาเหตุที่สดุดีบทที่ร้อยสามหนึ่งในพระสัญญาหนึ่งในพระคุณก็คืออ่าพงไถ่เราออกมาจาก โอเค <laughs> ผมกำลังนึกอยู่บอกว่าพระคัมภีร์ตอนท้ายบอกว่าอ่าเอาวัยหนุ่มของเราจึงกลับคืนมาใหม่เหมือนวัยนกอินทรีพี่น้องเข้าใจไหมครับวัยหนุ่มของเรากลับคืนมาใหม่วัยหนุ่มวัยสาวครั้งที่สองกลับคืนมาใหม่จงเข้าใจความจริงข้อนี้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับพระวิญญาณแต่คุณต้องตระหนักและรับรู้คุณต้องเชื่อเพื่อพระวิญญาณของพระเจ้าจะทำสิ่งนี้ในชีวิตคุณให้ผมได้พูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับมาดูมุมซ้ายล่างก็คือสิ่งที่เขียนในกล่องซ้ายว่า Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งพี่น้องยังแปลตามตัวคือรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็คือในปีเนี่ยพี่น้องรักเนี่ยเหมือนเหมือนเลขแปดอ่ะเหมือนเลขสี่ ในปีสองพันยี่สิบแปดก็คือเกินสี่ปีเนี่ยเราจะมีโครงการรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือตัวเลขหนึ่งสามตัวจะสำเร็จหนึ่งแรกมีผู้เชื่อหนึ่งล้านตอนนี้เรามีผู้เชื่อห้าแสนให้เราทวีคูณหนึ่งที่สองเราจะมีศิษยาภิบาลหนึ่งหมื่นคนเพื่อจะดูแลคนเหล่านั้นหนึ่งที่สามเราจะมีคริสตจักรหนึ่งหมื่นแห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลหนึ่งคนดูแลหนึ่งคริสตจักรมีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยเราจบลงด้วยการมีผู้เชื่อหนึ่งล้านคนในปีสองพันยี่สิบแปดซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นจริงได้อย่างแน่นอนแต่เราทุกคนจะต้องกลับใจใหม่ยึดถือกิจการบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบสี่เป็นปรัชญาประจำชีวิตไม่มีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองแม้ว่าเราจะมีงานอะไรสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราเป็นสาวกเป็นพยานของพระเยซูคริสต์โอเคเป็นพยานเพื่อข่าวประเสริฐทุกวันถ้าไม่สามารถทำต่อหน้าให้ทำออนไลน์มาเอาคลิปเอาลิงก์ไปแปะ โอเคเจอคนป่วยวางมือรักษาโรคเจอผีขับให้ออกเพราะว่าเรามีสิทธิอำนาจขอเพียงแต่เราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เรามีฤทธานุภาพและนี่สาเหตุเพราะว่าจริงๆแล้วผู้เชื่อสามารถเป็นพยานได้แต่คนที่เป็นพยานแล้วมีประสิทธิภาพคนที่เป็นพยานแล้วมีหลักฐานคนที่เป็นพยานแล้วมีหมายสำคัญคือคนที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณพอเต็มล้นด้วยพระวิญญาณคือเต็มล้นด้วยพระเจ้าฉะนั้นจงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณจงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณแล้วออกไปเป็นพยานเพื่อพระเยซูคริสต์พลิกและนำประเทศไทยมาหาพระเจ้าให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าเอาล่ะ พี่น้องครับให้เรามาทำสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือมหาสนิท โอเคพระเยซูบอกว่าทำอย่างนี้เป็นที่ระลึกถึงพระองค์นั่นเป็นสาเหตุที่ผมทำทุกวัน จริงๆแล้วควรจะทำวันละหลายๆครั้งเพราะนี่คือสิ่งที่พระเยซู request ร้องขอพระกายของพระองค์แตกหักเพื่อเราหายดีพระกายเนี่ยโอเคเปโตรบอกว่าด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระองค์ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาหายไม่ใช่จะจึงหายไปแล้วพระเยซูได้ถูกเฆี่ยนตีพระองค์ได้เจ็บไปแล้วฉะนั้นเราหายดีแล้วนี่เป็นสาเหตุที่ยากอบพูดชัดเจนเลยว่าคำอธิษฐานด้วยความเชื่อจะทำให้ผู้ป่วยรอดชีวิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะให้เขาลุกขึ้นยืนฉะนั้นผมเป่าประกาศถึงการหายโรคผู้ฟังทุกคนที่ได้ยินเสียงของผมหรือเอามือแตะที่หน้าจอหายจากทุกโรคภัยไข้เจ็บผมสั่งตาบอดจงมองเห็นหูหนวกและโรคที่น้อยกว่านั้นจงได้ยิน โอเคเป็นใบ้และโรคที่น้อยกว่านั้นจงหายโรคที่เกิดทางไมเกรนโรคที่ถูกรบกวนทางความคิดจิตใจ ในในนามพระเยซูคริสต์จงหายจิตจิตเวชโอเคจงหายโรคที่มาจากสาเหตุของวัคซีนอุบัติเหตุหรือว่าการรบกวนวิญญาณชั่วจงหายจงเป็นปกติในนามพระเยซูคริสต์ด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูโดยการที่พระเยซูเจ็บแทนเราเป็นปกติทุกประการจากทุกโรคภัยตั้งแต่ปลายหัวยันปลายเท้าวิญญาณจิตใจและร่างกายเป็นปกติปลดปล่อยทุกอย่างที่จำเป็นในนามพระเยซูคริสต์เพื่อการหายโรคอาเมนในนามพระเยซูคริสต์ พี่น้องที่รักครับลองสำรวจ ทำบางอย่าง ที่แต่ก่อนคุณทำไม่ได้ เนื่องจากอาการป่วยผมบอกว่าคุณหายแล้วผมได้กล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อฉะนั้นคุณหายแล้วพระเจ้าจะให้คุณลุกขึ้นมาเป็นปกติแม้กระทั่งผู้ป่วยติดเตียงผมอยากให้คุณลุกขึ้นคุณหายแล้วผมประกาศว่าไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อแรง foot drop ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งอะไรก็ตามผมประกาศว่ามันแห้งตายแล้วหลุดออก แม้กระทั่งข้างในมีการเปลี่ยนอวัยวะใหม่อวัยวะที่เคยถูกตัดออกงอกขึ้นใหม่ในนามพระเยซูคริสต์ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้โดยพระนามพระเยซูคริสต์และพระเยซูได้จ่ายราคาเรียบร้อยพี่น้องครับพระเยซูพูดสิ่งนี้เพื่อเรา พระเยซูพูดอะไรพระเยซูพูดถึงการที่พระองค์ได้จัดการกับความบาปของเราทุกอย่างทุกชนิดในการตายถูกฝังและเป็นขึ้นฉะนั้นถ้าพี่น้องเชื่อในพระเยซูคริสต์บาปทั้งหมดทุกอย่างทุกชนิดได้รับการยกแล้วตราบใดก็ตามที่คุณเชื่อในพระเยซูคริสต์ฉะนั้นจงเชื่อในพระเยซูคริสต์ จงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อจงป่าวประกาศ โอเคเจอคนป่วยจงวางรักษาโรคจงขับผีออก จงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันถ้าคุณมีเวลาน้อยผมอนุญาตให้คุณใช้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อในการเฝ้าเดี่ยวเสร็จแล้วอย่าลืมรับมหาสนิทด้วยกันรับการอธิษฐานจำเริญด้วยกันมีคำพยานเขียนมีสิ่งที่คุณต้องการให้อธิษฐานเพื่อเขียนออกไปแต่คุณต้องตั้งใจมาฟังทุกวันและจำเริญขึ้นด้วยกันทุกวันเอาละพี่น้องที่รักกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันแล้วเห็นตัวเองจำเริญขึ้นเอาละให้เราพูดพร้อมกันด้วยความเชื่อว่าช่วงฉันขึ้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 นพูดชาโลมผมเห็นคุณได้รับการอวยพรผมเห็นคุณปลดหนี้ผมเห็นครอบครัวของคุณกลับมาหาพระเจ้าผมเห็นคนในครอบครัวคุณรักพระเจ้าผมเห็นฮันนีมูนในครอบครัวคุณผมเห็นลูกหลานคุณรักพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์อาเมน